สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมา ให้ชมทุเรียนนะครับโรคทุเรียนอีกโรคหนึ่งนะที่มาพร้อมกับช่วงหน้าฝนนะครับ ก็คือฝนตกชุกนะ ความชื้นในอากาศมันเยอะนะครับ มันทำให้ เกิดโรค เชื้อรานะครับ เชื้อรามันก็เจริญเติบโตได้ดีนะ เนื่องจากว่าอาอากาศมันชื้นนะครับ ก็นี่นะครับ เข้ามาดูนะครับนี่ครับ เป็น โรคใบสนิมนะครับ หรือว่า เชื้อราจุดสาหร่ายนะครับนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้นะ แบบนี้นะครับ เป็นเป็นโรคที่เกิดมาจากตัวเชื้อรานะครับ ตัวเชื้อราซึ่งอ่ามันจะมากับช่วงหน้าฝนนะครับ ตอนตอนหน้าแล้งมันจะไม่เป็นนะครับ มันจะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ไอ้พวกนี้เนี่ยเราต้องอ่าเด็ด ใบอย่างพวกนี้นะครับ เชื้อรามันจะสร้างสปอร์นะ แล้วมันก็จะขยาย แพร่กระจายได้รวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไปทำลายนะ วิธีการของผมคือผมจะเด็ดใบที่เป็นราพวกนี้ไปเผาไฟเลยนะครับไปเด็ดไปเผาไฟเลย เพราะว่าสปอร์พวกนี้มันเจริญเติบโตได้นะครับ ไม่แม้ว่าเราจะเด็ดทิ้งนะครับ เด็ดทิ้งแล้วมันก็ยังมันก็ยังไม่ตายนะ พวกสปอร์เชื้อราพวกนี้นะครับ ส่วนวิธีการป้องกันนะ ผมก็จะใช้สารเคมีนะ ผมจะใช้ตัวยาที่ชื่อว่า เฮกซะโคนาโซนนะครับเฮกซะโคนาโซนนะครับเฮกซะโคนาโซนอ่าเป็นตัวป้องกันนะครับ เป็นตัวป้องกันก็คือกำจัด เชื้อรานะ แต่ว่าอ่าช่วงหน้าฝนเนี่ยก็คือเราเราต้องสังเกตสักหน่อยนะครับ ก็คือให้ให้ฉีดพ่นช่วงที่ ฝนมันเว้นนะครับ ฝนมันหยุดนะครับ เพราะว่า ถ้าเราฉีดพ่นแล้วฝนลงมาตกมันก็จะชะล้างตัวยาตัวนี้ไปด้วยนะครับ วิธีการฉีดของผมคือฉีด ทั้งต้นเลยนะครับ ฉีดใบฉีดต้น ฉีดดินด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวป้องกันเชื้อรานะ ส่วนวิธีกำจัด การการควบคุมไม่ให้แพร่กระจายก็คือเด็ด เด็ดมันทิ้งนะครับ ไอใบที่มันเป็นเชื้อราแบบนี้นะครับ แบบนี้คือเด็ดเด็ดแล้วไปเผาทำลายเลยนะ อ่าก็คือ ต้องต้องระวังนะครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่าเชื้อรามันเจริญเติบโตได้ดีในในความชื้นที่ที่มันอ่าความชื้นมันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นอ่าโรคโรคนี้ก็จะเป็นอีกโรคหนึ่งนะครับสำหรับต้นทุเรียนนะครับ ของเรานะที่เราปลูกไว้นะครับ ก็มัน หน้าฝนก็คือต้องหมั่นสังเกตต้นนะครับ อันนี้ผมเพิ่งมาเห็นนะครับ พอดีอ่าเมื่อเช้าได้เข้ามาเดินดูต้นทุเรียนทุกต้นนะครับ มาเจอต้นนี้ต้นเดียวนะครับ มาเจอต้นนี้ต้นเดียวที่เป็นอยู่นะครับ ผมก็ต้องรีบ อ่ากำจัดมันมันก่อนนะครับ เริ่มอย่าให้มันไปแพร่กระจายไปสู่ต้นอื่นนะ แต่ต้นอื่นนะผมเดินดูแล้วยังไม่มีนะครับ มีต้นนี้ต้นเดียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะต้องรีบ เด็ดใบทิ้งนะครับ ก็คือผมจะเด็ดอย่างนี้เลยครับ เด็ดออกเลยนะครับ นี่นะครับ ใบที่มันเป็นอ่า เชื้อรานะครับ เด็ดทิ้งเลยนะครับ เด็ดแล้วก็เอาไปเผาเลยนะครับ เด็ดแล้วก็เอาไปเผาเลยนะครับ ผมจะไม่ไว้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะฉีด ตัว ยานะครับ ที่ผมบอกไปนะครับเฮกซะโคนาโซนนะ เดี๋ยวผมก็จะฉีด เลยนะครับ ฉีดเขาเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปเผาทำลายนะ หรือ หรือถ้า อ่า ใครจะตัดเลยก็ได้นะครับ ก็คือตัด แต่งกิ่งเลยนะครับ ตัดแต่งกิ่งเลยก็ได้นะครับ
ดูชัดๆดิ
อ่า นี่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 นะครับ เห็นไหม เป็นใบเป็น ใบเป็นเชื้อรานะครับ นี่นะครับ ราสนิมนะ หรือใบจุดสาหร่ายนะครับ อ่า เด็ดทิ้งเลยนะครับ เอาไปเผานะ เอาไปเผา อย่าเอาไปทิ้งนะ ให้เอาไปเผาเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ต้องติดตามดูอาการอยู่เรื่อยๆนะครับ อย่าให้มันมี อย่าให้มันเกิดขึ้นมาที่ใบอื่นก็ คือต้องกำจัดให้หมดนะครับ คือผมจะเด็ดทิ้งหมดเลยนะครับ นะหาเด็ดเลยนะครับ หาเด็ดเลยใบไหนที่มันมีก็เด็ดทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ไว้นะครับ พวกนี้มันมันแพร่กระจายไปสู่ต้นอื่นได้นะ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม